สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ Asara Channel เหมือนเดิมนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 6 นะครับสำหรับ Asara Channel นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามเรา Asara Channel นะครับผมเนาะก็ทำให้เราได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับก็ต้องขอบคุณ Hard Jeans นะครับที่สนับสนุนกางเกงให้เรามารีวิวนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว Hard Jeans 19 ออนนะครับผม มาเริ่มดูที่ป้ายหนังกันเลยนะครับป้ายหนังก็จะเป็นป้ายหนังฟอกฝาดนะครับผม หนา 3.5 มิลนะครับผม แล้วก็ป้ายเนี่ย เป็นป้ายประเกนนะครับไม่ใช่ป้ายกระดาษธรรมดาก็ทางแบรนด์ก็ใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะครับผม ต่อไปมาดูกระเป๋าหลังนะครับกระเป๋าหลังนะครับ กระเป๋าหลังของ Hard Jeans นะครับก็จะปัก เป็นรูปตัว S นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Hard Jeans นะครับผมทำออกมาได้ลงตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์เด่นชัดเฉพาะตัวนะครับซึ่งเวลาใครเห็นเนี่ยก็รู้เลยว่าแบรนด์นี้นะเป็นแบรนด์ของ Hard Jeans นะครับ แล้วก็ขอบกระเป๋านะครับตัวนี้ ก็จะเป็น Orange Tab นะครับปกติแบรนด์อื่นๆมันก็จะเป็น Red Tab White Tab Blue Tab นะครับผม ซึ่งของ Hard Jeans ก็จะเป็น Orange Tab นะครับ ปักว่า Hard นะครับผม ทั้งสองด้านนะครับ แล้วขอบกระเป๋า ของ Hard Jeans นะครับก็จะเย็บหักมุมไปตามทรงกระเป๋านะครับ ไปมุมกระเป๋าด้านบนก็จะเป็นการ tucking นะครับ อ๋อรถซิ่งวิ่งผ่านอีกแล้ว แถวบ้านรถซิ่งเยอะมากเลยนะครับผม ต่อมานะครับหูเข็มขัดนะครับหูเข็มขัดเนี่ย ก็จะเป็นหูเข็มขัดที่สอดเข้าขอบเอวนะครับผมว่ามีน้อยแบรนด์นะที่จะสอดหูเข็มขัดเข้าขอบเอวซึ่งเป็นอีก detail หนึ่งนะครับที่ให้ความใส่ใจในรายละเอียดของการทำกางเกงยีนเนาะ ต่อมานะครับด้ายเย็บตรงชิ้นแซมก็จะเดินด้ายทั้งหมด3เส้นนะครับ โดยการเล่นสีของด้ายนะครับ ด้ายเส้นบนกับด้ายเส้นข้างล่างเนี่ยก็จะใช้เป็นสีทองเข้มส่วนด้ายเส้นกลางนะครับก็จะเดินเป็นสีทองอ่อนนะครับ ต่อมานะครับด้านหน้านะครับผม กระดุมนะครับกระดุมของ Hard Jeans จะเป็นกระดุมทองแดงรมดำนะครับผม แล้วก็กระดุมทั้ง4เม็ดนี่นะ จะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับซึ่งเม็ดแรกเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่ากระดุมเม็ดอื่นๆนะครับผม กระดุมเนี่ยก็จะปั๊มเป็น Hard Jeans นะครับแล้วก็มีรูปดาวอยู่เนาะ ส่วนหมุดนะครับหมุดของ Hard Jeans เนี่ยก็จะเป็นหมุดทะลุนะครับชุบนิกเกิลสีเงินด้านนะครับผม มาดูกระเป๋าลับกันต่อกระเป๋าลับนะครับก็จะเป็นกระเป๋าลับซ่อนริมไว้ด้านในนะครับผม ต่อไปมาดูด้านในนะครับ นี่ด้านในเห็นไหม งานเย็บละเอียดนะครับซึ่ง ได้โพ้งตรงนี้ เป็นการเย็บที่ละเอียดมาก ผ้ากระเป๋าของ Hard Jeans นะครับก็จะเป็นผ้าแคนวาสสีครีมนะครับผมด้านในก็สกรีนเป็น Hard Jeans แล้วก็โลโก้ของ Hard Jeans เป็นรูปม้านะครับสกรีนด้วยสีแดงเนาะ อีกด้านหนึ่งไม่มีลายอะไรนะครับ ผมสังเกตดูนะผ้าตัวนี้ด้านในอ่ะ มันจะดู เหมือนเส้นใยเป็นสลับบี้นะครับผมซึ่ง ดูจากด้านนอกเนี่ย จะดูไม่ค่อยออกนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้ถ้าเฟดออกมานะครับก็จะออกแนวสลับบี้นิดๆมาดูปลายขานะครับ ปลายขาเป็น ปลายขาลูกโซ่นะครับ สีทองเข้มนะครับแล้วก็ริมเป็นริมสามสีนะครับผม เป็นเอกลักษณ์ของ Hard Jeans เหมือนกันนะครับริมตัวนี้นะผมว่าไม่ค่อยมีนะครับแบรนด์ไหนที่ นำมาทำนะครับไม่ค่อยเจอนะริมแบบนี้ Hard Jeans รุ่นนี้นะครับเป็นทรงกระบอกเล็กนะครับผม19 ออนริม3สีนะครับราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผมว่าในราคานี้นะครับกับกางเกงยีนผ้าแบบนี้ detail ประมาณนี้ก็สมราคานะครับ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ19 ออนนะ 1,500 เองก็ขอฝากแบรนด์ไทยไว้อีกหนึ่งแบรนด์นะครับผม เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ Hard Jeans นะครับ งานตัดเย็บดีเลยนะครับ สมราคานะผมว่านะก็ขอฝากแบรนด์ Hard Jeans ไว้ด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวฝากแฟนเพจขึ้นมาข้างบนนะครับ Hard Jeans เนาะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Hard Jeans นะครับยังมีผ้าอีกหลายออนนะครับที่ผมดูมาน่าจะมี 21 ออนหรือ 25 ออนด้วยนะครับผมราคาก็ไม่แรงนะประมาณพันกว่าๆถึง 2,000 นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาช่วยกด Subscribe นะครับส่วนใครนะครับอยากให้เรารีวิวสินค้านะครับก็สามารถติดต่อไม่ได้ที่แฟนเพจอัศรานะครับผม ทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับผมเนาะไม่เป็นไรนะพูดคุยกันได้นะครับผมก็คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเราก็จะนำไปปรับปรุงและพัฒนาก็สำหรับ EP นี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ